ครับสิ่งที่เกษตรกรควรรู้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับกับโค้ชตู่วันนี้นะครับในเรื่องของปัญหาแมลงปากดูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเพลี้ยจักจั่นฝอย ซึ่งสร้างความเสียหายทำให้เกิดก้านธูปก้านไม้กวาดทำให้ใบอ่อนเนี่ยนะครับหลุดร่วงอยู่ที่พื้นใบเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นโรคก็คือขอบแห้งๆแล้วก็หลุดร่วงก่อนที่จะเข้าสู่ใบแก่ สร้างความเสียหายทำให้หลุดร่วงมากมายนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรต้องเรียนรู้ โดยส่วนใหญ่แล้วปัญหาเหล่านี้เกิดจากแมลงได้1ตัวก็คือเพลี้ยจักจั่นฝอย ซึ่งสร้างการระบาดรุนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กหรือทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วที่อยู่ในช่วงจังหวะตั้งปลีจังหวะหางดาบจังหวะใบกลาง ซึ่งช่วงนี้เราควรเน้นในเรื่องของการป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอย ในกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเพลี้ยไฟด้วยเพลี้ยไก่แจ้ด้วยนะครับยากลุ่มนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มตัวไดทีโนฟูแรนตัวนี้เป็นที่สุดของที่สุดของยากลุ่ม 4A ออกฤทธิ์แรงสุดและดีสุดในปัจจุบัน สารตัวนี้ชื่อไดทีโนฟูแรนเป็นสารกลุ่มนีโอนิโคตินอยด์ออกฤทธิ์ในการดูดซึม ป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยได้ดีมาก และครอบคลุมไปถึงเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้ด้วย ถ้ามีการระบาดรุนแรงมากๆเนี่ยผมแนะนำว่าเมื่อเราตรวจสอบแปลงแล้ว เราควรบวกกับต็อกเกอร์หรือไพมีโซซีน ซึ่งเป็นกลุ่ม 9B เพราะฉะนั้นเมื่อมีการระบาดของเพลี้ยหรือเน้นในเรื่องของการป้องกันกำจัดแมลงปากดูดเพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้ผมแนะนำให้ใช้จีฟูแรน 1 กล่องต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่ว สลับกับการฉีดพ่นตัวต็อกเกอร์ก็คือไพมีโซซีนนะครับ100 กรัมต่อน้ำ 2 ลิตร ถ้าพบการระบาดรุนแรงควรเสริมฤทธิ์กัน ก็คือเอาตัวจีฟูแรน100 กรัม เอาตัวต็อกเกอร์100 กรัม ต่อน้ำ 2 ลิตร ฉีดพ่นในจังหวะที่ทุเรียนตั้งปลีหางดาบใบกลาง ทั้งป้องกันและกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยไฟไก่แจ้ไม่ให้เกิดการระบาดเป็นก้านธูปเพราะนั้นสิ่งที่เกษตรควรรู้ในวันนี้และให้ความสำคัญนะครับ เป็นสำคัญอย่างยิ่งไม่ให้เกิดเป็นก้านธูปใบหลุดร่วง ผมแนะนำครับ จีฟูแรนและต็อกเกอร์สนใจติดต่อมาได้เลย inbox มาได้เลยในทุกช่องทางของร้านโค้ชตู่ขอบคุณครับจีฟูแรนต็อกเกอร์ครับ